ท่านผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นได้ทางช่อง สี่ เพชรบุรีเคเบิลทีวี ในช่วงแรกเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงต่อไปเวลา หนึ่งนาฬิกา หกนาฬิกา และ สิบสามนาฬิกา โดยสามารถรับชมย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุ สอง ขวบ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวัน และอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ สองพัน บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน สอง ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน สอง ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง สอง ชุด รูปถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวน สอง รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ถึง สอง และ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า อยากให้บุตรหลานเป็นคนดี มีความรู้ ควบคู่คุณธรรม ต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย
สนับสนุนช่วงรายการข่าวโดย พี เอส House บริการห้องพักราคาประทับใจ
สวัสดีค่ะ มาติดตามชมข่าวกับทีมข่าวเพชรบุรีเคเบิลทีวี เริ่มข่าวแรกกันที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานส่งรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ และเพิ่มรถชีวนิรภัยเร่งตรวจหาเชื้อแก้ไขวิกฤตโควิด สิบเก้า จังหวัดเพชรบุรี
เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี แพทย์หญิงระพีพันธ์โพทอง ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ ห้า จังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนลงพื้นที่ณหน่วยรถพระราชทานเคลื่อนที่ เพื่อตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ สถานกายภาพบำบัดและส่งเสริมสุขภาพอำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีนับจากการแพร่ระบาดลุกลามในพื้นที่เขาย้อยของโรงงานแคลคอม ความทุกข์ร้อนของแรงงานต่างด้าวและประชาชนคนไทย ที่วิตกกังวลเป็นกลุ่มเสี่ยงการติดเชื้อ ด้วยพระเมตตาน้ำพระทัยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยประชาชนในพื้นที่เสี่ยง ส่งรถพระราชทานตรวจเชิงรุกสวอปเร่งตรวจหาเชื้อให้ชาวบ้านปลอดภัย ด้วยสายพระเนตรพระกรรณของพระองค์ท่าน ที่จะเร่งช่วยเหลือแก้ไขวิกฤตโควิด สิบเก้า พระองค์ท่านพระราชทานส่งรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ และเพิ่มรถตรวจเชิงรุกสวอปเพื่อเร่งตรวจหาเชื้อให้เร็วที่สุด หลังรถพระราชทานคันแรกประชาชนเข้าคิวรอตรวจล้นหลาม และกว่าจะทราบผลต้องรอข้ามวันนายแพทย์วิชาญปาวันผู้อำนวยการสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองได้เปิดเผยว่ารถพระราชทานจะมีอยู่สองส่วน คือรถชีวนิรภัยเป็นรถที่ใช้สำหรับเก็บตัวอย่าง และสามารถเคลื่อนที่ออกให้บริการในชุมชนในทุกพื้นที่ อีกส่วนจะเป็นรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ ซึ่งเป็นรถมีห้องแลบพร้อมเคลื่อนที่ มีศักยภาพของการตรวจค้นหาด้วยเครื่องสกัด มีเครื่อง พี ซี อาร์ สองเครื่องอยู่ในรถหนึ่งคันการทำงานรวดเร็วภายใน สาม ชั่วโมงแรก ผลจะออกมาประมาณ เก้าสิบหก ตัวอย่าง จากนั้นทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง ผลการตรวจจะออกมารอบละ เก้าสิบหก ตัวอย่าง โดยศักยภาพของรถก็สามารถตรวจได้วันละประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ตัวอย่าง ทางด้านแพทย์หญิงระพีพันธ์โพทอง ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ ห้า จังหวัดราชบุรี ได้กล่าวแสดงความยินดีแทนชาวเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี ที่ผ่านมาได้พบกับปัญหาขนาดใหญ่ ซึ่งการได้รับพระราชทานไม่ว่าจะเป็นรถชีวนิรภัย หรือรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษ จะเป็นการช่วยบรรเทาให้พี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีได้อย่างดียิ่ง ทำให้รู้ว่าตรงไหนมีปัญหามีผู้ติดเชื้อมากน้อยแค่ไหน ก็จะได้รับการรักษาได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น ปัญหาตรงนี้ก็จะคลี่คลายไป โดยรถพระราชทานทั้งสองประเภท
คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรียืนยันนะคะ ขณะนี้มีเตียงเพียงพอที่จะรองรับผู้ป่วยติดเชื้อ และใช้กลยุทธ์ Bubble and Seal ในการควบคุมโควิด สิบเก้า ในโรงงาน
เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรี ร่วมประชุมณสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีนายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเปิดเผยว่า นับเป็นข่าวดีของผู้ป่วยติดเชื้อในคลัสเตอร์โรงงาน รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สอง ราย แต่ยังคงมีแรงงานติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีก สองร้อยสามสิบเอ็ด ราย ซึ่งทุกฝ่ายมีความพยายามเต็มที่ในการตรวจเช็ค ค้นหาผู้ติดเชื้อทั้งกลุ่มเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำให้ได้มากที่สุดยอดรวมคลัสเตอร์แรงงานมีผู้ติดเชื้อสะสมคือ สามพันเจ็ดสิบหก ราย ส่วนผู้ติดเชื้อทั่วไปพบอีก สอง ราย รวมผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ สองร้อยสามสิบสาม ราย ซึ่งกำลังรักษาตัวในโรงพยาบาลรวมทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ราย โดยมีจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งสิ้น สามพันเจ็ดร้อยสิบห้า ราย เร่งการบริหารจัดการความเสี่ยงจากการจัดตั้งจุดตรวจจุดสกัดคัดกรองที่ทางอำเภอเขาย้อยได้บูรณาการตั้งขึ้น สิบห้า จุดอยู่แล้ว จะได้ดำเนินการประเมินดูจุดเสี่ยงเนื่องจากกำลังอาจอ่อนไป จึงได้ประสานกำลังจากทหารตำรวจมาเสริมเพิ่มขึ้นดูแลอย่างเข้มข้น เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนสำหรับในส่วนของโรงงานแคลคอมจุดที่มีปัญหาคือโรงที่ เก้า ได้มีคำสั่งให้ปิด ยี่สิบแปด วัน ในส่วนอื่นของโรงงานที่ทำการปิดไป สิบสี่ วันนั้น ขณะนี้กำลังประเมินสถานการณ์ โดยจะมีการหารือผ่านคณะกรรมการโรคติดต่อเพื่อพิจารณากันอีกครั้ง ทางด้านนายแพทย์เพชรเลิกแทนสวัสดิ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวถึงจำนวนเตียงที่ใช้ในการดูแลผู้ติดเชื้อจากการตรวจสวอปที่ยังคงทยอยออกมาตลอด ว่าขณะนี้สามารถรองรับผู้ป่วยติดเชื้อได้เพิ่ม ไม่ต้องการเพิ่มจำนวนเตียงซึ่งไม่ให้หนาแน่นจนเกินไป และได้ใช้หลักการ Bubble and Seal ควบคุมโควิด สิบเก้า ในโรงงาน เพื่อควบคุมเชื้อไม่ให้หลุดออกมาสู่สังคมภายนอกกลุ่มแรงงานแคลคอมจะซีล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ยังอยู่ตามหอพักที่ตรวจแล้วไม่มีผลบวก ก็จะทำการซีลอยู่ในกลุ่มที่พักของตัวเอง โดยไม่ให้มีการเดินทางออกไปนอกพื้นที่ และเร่งคัดกรองค้นหากลุ่มเสี่ยงโดยรถพระราชทานอย่างต่อเนื่อง เพื่อดำเนินการเข้มทุกมาตรการให้ประชาชนปลอดภัย
นายอลงกรณ์พลบุตรส่งมอบเงินสด สองแสน บาทจากกลุ่มเพื่อนเฉลิมชัยเพื่อสนับสนุนโรงพยาบาลสนามของจังหวัดเพชรบุรี
นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรี ร่วมรับมอบเงินสด สองแสน บาทจากกลุ่มเพื่อนเฉลิมชัย โดยดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นายภัคพงษ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวขอบคุณน้ำใจของกลุ่มเพื่อนเฉลิมชัย โดยดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มอบเงินสดรวม สองแสน บาท มอบผ่านทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบุรี เพื่อนำไปเป็นปัจจัยสำหรับค่าใช้จ่ายของโรงพยาบาลสนาม เพื่อการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อและสถานกักกันตัวสำหรับบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงโดยนายอลงกรณ์พลบุตรที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งเป็นผู้แทนส่งมอบเงินสดได้กล่าวให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่ต่างเสียสละทำหน้าที่อย่างทุ่มเทให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า และแสดงความห่วงใยพี่น้องประชาชนจากกลุ่มเพื่อนเฉลิมชัยถือว่าเป็นน้ำใจที่มาร่วมด้วยช่วยชาวจังหวัดเพชรบุรีในยามที่ต้องเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า จากการแพร่ระบาดของแรงงานในโรงงานแคลคอมเพื่อจะสนับสนุนช่วยเหลือชาวเพชรบุรีในทุกทาง
บันทึกในอดีต วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบ ฟรานซิส ไชเชสเตอร์ นักแล่นเรือชาวอังกฤษวัย หกสิบห้า ปี ประสบความสำเร็จในการแล่นเรือใบสองสาวรอบโลกคนเดียว เรือใบขนาด ห้าสิบสี่ ฟุต เรียกว่ากิฟฟี่เมาส์ไอวี ออกจากท่าเรือที่เมืองพลีมัธประเทศอังกฤษ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยเก้า ใช้เวลาอยู่ในทะเลทั้งหมด สองร้อยยี่สิบแปด วัน โดยแวะพักที่ซิดนีย์ ประเทศออสเตรเลียเพียงครั้งเดียว ภายหลังพระราชินีอลิซาเบธที่สองทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นเซอร์ฟรานซิส ไชเชสเตอร์ หลังจากที่เขาเสียชีวิตในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เรือใบของเขาได้รับการซ่อมแซมและเก็บรักษาไว้ที่เมืองกรีนวิช ประเทศอังกฤษ
ปิดท้ายข่าวกันที่บริษัทโตโยต้าเมืองเพชรจำกัดร่วมกับเทศบาลตำบลบ้านลาดส่งมอบชุด พี พี อี หน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสม
เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ่าอากาศเอกอภิชาติแก้วโกศล นายกเทศมนตรีตำบลบ้านลาด นายชาวทองมา สาธารณสุขอำเภอบ้านลาด คณะผู้บริหารเทศบาล เจ้าหน้าที่อสมบ้านลาด ร่วมรับมอบชุด พี พี อี หน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ล้างมือ จากบริษัทโตโยต้าเมืองเพชรจำกัด โดยมีคุณรสจันทร์เวชวรุต คุณจักริดเวชวรุต กรรมการผู้จัดการ คุณพันธะธีรันจิระวงศ์ คุณนพรัตน์เวชวรุต รองกรรมการผู้จัดการเป็นผู้มอบ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ไว้ใช้ในการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ณ ลานหน้าสาธารณสุขอำเภอบ้านลาด ผู้บริหารบริษัทโตโยต้าเมืองเพชรกล่าวว่าวันนี้ได้นำชุด พี พี อี หน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ล้างมือ มามอบให้กับนายกเทศมนตรีตำบลบ้านลาด เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสมบ้านลาด ซึ่งถือว่าเป็นหน่วยงานที่ดูแลป้องกันในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า เป็นผู้ที่ต้องเผชิญกับความเสี่ยงในการเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชน และทำให้บุคลากรเหล่านี้ต้องมีความเสี่ยงในการช่วยเหลือมากกว่าปกติ เพราะไม่สามารถรู้ได้ว่าคนที่เราเข้าไปช่วยเหลือนั้นเป็นผู้ที่ได้รับเชื้อหรือไม่อย่างไร ดังนั้นการที่เราจะดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ต้องถือว่าเป็นความสำคัญระดับต้นที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ เพราะหากเจ้าหน้าที่ไปรับเชื้อหรือสัมผัสใกล้ชิดโดยไม่มีการป้องกัน หากเจ้าหน้าที่โดนกักตัวหรือโดนงดการปฏิบัติหน้าที่ เราก็จะไม่มีคนมาช่วยเหลือชาวบ้าน ฉะนั้นเมื่อบุคลากรเรามีจำกัดการที่จะรักษาความปลอดภัยให้บุคลากรของเรา ทำให้การปฏิบัติหน้าที่เป็นไปด้วยความปลอดภัย ลดความเสี่ยงในการที่จะสัมผัสกับบุคคลที่ติดเชื้อหรือได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นจ่าอากาศเอกอภิชาติแก้วโกศล นายกเทศมนตรีตำบลบ้านลาด ได้มอบกรมธรรม์ประกันโควิด สิบเก้า หน้ากากอนามัยและแอลกอฮอล์ล้างมือ ให้กับเจ้าหน้าที่อสมทุกคนอีกด้วย
ช่วงนี้ชมข่าวบริการค่ะ
ช่องทางการติดต่อห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรบุรีเคเบิลทีวี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า หก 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 แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ติดต่อฝ่ายข่าวต่อ หนึ่งสอง หรือที่แฟนเพจ Facebook ข่าวเพชรบุรีโดยเพชรบุรีเคเบิลทีวี แฟกซ์ต่อ หนึ่งสาม ฝ่ายบัญชีต่อ หนึ่งสี่ ฝ่ายช่างติดต่องานติดตั้งและซ่อมบำรุงต่อ หนึ่งแปด หรือที่สายด่วน ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หก สอง ห้า ห้า สอง เก้า
โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา เปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่อายุสองขวบถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับ มีอาหารกลางวันและอาหารเสริมนมฟรี มีบริการรถรับส่งนักเรียน เรียนคอมพิวเตอร์ฟรีทุกระดับชั้น มีทุนการศึกษาให้นักเรียนที่เรียนดี พิเศษสำหรับนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ที่สมัครเข้าเรียน มีทุนการศึกษาให้ สองพัน บาท เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป หลักฐานการสมัคร สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน สอง ชุด สำเนาสูติบัตรนักเรียน สอง ชุด สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้ปกครอง สอง ชุด รูปถ่าย หนึ่งจุดห้า นิ้วจำนวน สอง รูป สอบถามรายละเอียดการสมัครเรียนได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ถึง สอง และ ศูนย์ สาม สอง สี่ สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า อยากให้บุตรหลานเป็นคนดีมีความรู้ควบคู่คุณธรรมต้องเรียนที่โรงเรียนสุวรรณรังสฤษฎิ์วิทยาลัย สัมผัสรสชาติอาหารทะเลสดๆทุกวัน พบกันได้ที่มหาสมุทรซีฟู้ดสาขาทุ่งลม ถนนสายเพชรบุรีหาดเจ้าสำราญ ข้ามทางรถไฟไป ห้าร้อย เมตร ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด สาม สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สอง พี เอส House ห้องพักกลางเมืองราคาประทับใจ ห้องพักรายวันเพียงวันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษห้องพักชั่วคราวเหลือเพียง สองร้อย บาท จากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท พี เอส House ตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลโพไร่หวาน ทางไปราชภัฏเพชรบุรี ข้ามทางรถไฟไปประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ทางขวามือ สำรองห้องพักได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด สาม สี่ เจ็ด ห้า และ ศูนย์ แปด แปด หก ห้า เก้า สาม หก สาม แปด คุณพุทธิพงศ์ผู้จัดการ พี เอส House
ทั้งหมดก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช พี ซี ที วี สองศูนย์หนึ่งแปด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ต่อไปเรามาเริ่มกันบัญชีที่สอง บัญชีที่สองเนี่ยนะคะจะมีเพียงสามอาชีพแต่สามอาชีพเนี้ยเป็นข้อตกลงของประเทศอาเซียนของเราที่มีทั้งหมดสิบประเทศ สิบประเทศเนี้ยเราตกลงกันไว้แล้วว่าถ้าหากว่าจริงๆแล้วมีการตกลงกันไว้ทั้งหมดนะคะใน อี อี ซี เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดอาชีพแปดอาชีพอีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ็ดบวกหนึ่งคำว่าเจ็ดบวกหนึ่งก็คืองานบริการการท่องเที่ยวแม้กระทั่ง bellboy maid ปูผ้าปูที่นอนตกลงไว้หมดแล้วเป็นสิบอาชีพแต่ปรากฏจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องทำความตกลงกันว่าอาชีพอะไรที่เรายอมอาชีพอะไรที่เราไม่ยอมอย่างเช่นที่ยอมแล้วเนี่ยสามอาชีพแล้วประกาศเป็นงานห้ามก็คือคนที่จะเข้ามาทำได้ที่มีข้อตกลง เอ็ม อาร์ เอ ระหว่างสิบประเทศก็คือ มีสามอาชีพหนึ่งเป็นบัญชีบัญชีเขาต้องมีใบสอบใบ cer ที่มีการป้องกันแล้วว่าคนที่บัญชีที่จะมีใบ cer ออกมาได้เนี่ยคุณต้องมีมาตรฐานหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นประเทศไทยมีใบ cer ใบนี้มีความเข้มแข็งเราจึงยินยอมในเรื่องของสิบอาชีพที่มีออกมาตรฐานขึ้นมาในเรื่องของมาตรฐานของบัญชี อีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นอาชีพของในเรื่องของวิศวะ วิศวะเนี่ยคือเขาจะมีการบอกว่าควบคุมออกแบบอย่างเช่นสมมุตินะคะเราจะทำรถไฟรางคู่เราจะทำรถไฟใต้ดินอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาจะมีการมาควบคุมรถไฟที่จะมาวิ่งรถไฟความเร็วสูงที่จะมาวิ่งทั้งหมดคนเหล่านี้คนต่างชาติจะเข้ามาควบคุมเข้ามาควบคุมอย่างเช่นประเทศจีนเข้ามาควบคุมเขาจะต้องรู้ว่าอะไรที่ต้องทำรางรางระยะไหนแบบไหนเนี่ยเขาเข้ามาควบคุมตรงนี้เป็นข้อตกลงของสิบประเทศเราที่สามารถเข้ามาทำได้แต่อีกอย่างหนึ่งก่อนถึงจะเป็นวิศวะก็จะต้องเป็นสถาปัตย์ก่อนสถาปัตย์เนี่ยจริงๆก็คือก่อนที่จะออกมาคือเขาเขียนออกแบบก่อนออกแบบว่าจะออกแบบมาเป็นแบบไหนรถไฟควรจะมุดดินมุดดินตรงไหนโผล่ตรงไหนอะไรตรงไหนตรงไหนศักยภาพที่สามารถโผล่ได้ตรงไหนที่ต้องมุดอย่างเงี้ยนะคะแล้วความเร็วสูงของรถไฟที่จะวิ่งวิ่งตรงไหนที่วิ่งขึ้นเนินแล้วทำให้รถไฟเสียเสียสภาพการทรงตัวตรงเนี้ย พวกทั้งสถาปัตย์และวิศวะจะเป็นการควบคุมแต่ทีเนี้ยทั้งหมดทั้งสามสถาบันเนี้ยบัญชีสถาปัตย์วิศวะมีการควบคุมโดยมาตรฐานของวิชาชีพซึ่งมีการกำหนดที่ชัดเจนดังนั้นและมีข้อตกลงของสิบประเทศซึ่งสิบประเทศยอมรับแล้วแล้วเราก็มีมาตรฐานของวิชาชีพของแต่ทั้งสามวิชาชีพจึงกำหนดไว้ให้สิบประเทศสามารถเดินทางมาทำงานได้แต่ไม่ใช่ประเทศอื่นๆที่นอกเหนือจากสิบประเทศนี้ที่เป็น อี อี ซี นะคะ ค่ะตอนนี้เรามาบัญชีที่สามบัญชีที่สามเนี่ยมีเพียงแปดอาชีพ แปดอาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่ เราเคยสงวนไว้ไว้ให้คนไทย อย่างเช่นอาชีพเกษตรกรรม เกษตรกรรมกสิกรรมตรงนี้จะเป็นการเกษตรปศุสัตว์เดิมใช้คำว่าเกษตรปศุสัตว์แสดงว่ามีทั้งเกษตรมีทั้งเลี้ยงสัตว์นะคะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์การทำประมงการทำป่าไม้การปลูกข้าวเมื่อก่อนการปลูกข้าวทั้งหมดพวกนี้เราจะไม่ให้ต่างด้าวเนี่ยมาแตะเราเลยเพราะเดี๋ยวเขายึดครองข้าวเราเราจะไม่มีข้าวกิน แต่ณตอนนี้เขามีการให้ ให้แต่มีเงื่อนไขไม่ใช่ว่าเขาจะไปปลูกข้าวจ้างพม่าไปปลูกข้าวจ้างอะไรปลูกข้าวอย่างเงี้ยคือถามว่าทำได้ไหมเขาก็มีของเขาพม่าก็มีข้าวลาวก็มีข้าวเขมรก็ปลูกข้าวเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือเอาสามารถเอาเขามาเป็นแรงงานได้ จึงให้เป็นอาชีพห้ามแบบมีเงื่อนไขกรรมกรเดิมก็สามารถมาทำประมงได้เมื่อก่อนเดิมประมงไม่ให้กรรมกรเดิมก็สามารถมาปลูกข้าวได้มาเป็นเกษตรกรรมได้มาเลี้ยงหมูเลี้ยงสัตว์อะไรได้นะตรงนี้เราสามารถจ้างได้ อีกอย่างหนึ่งก็คืองานก่อสร้าง เมื่อก่อนเดิมงานก่อสร้างเนี่ยเราไม่ให้เพราะอะไรคะเพราะงานก่อวงกบ งานฉาบปูนทั้งหลายเนี่ยเราถือว่าเป็นงานที่สงวนไว้ให้กับคนไทยแต่พอถึงเวลาขึ้นมาแล้วเนี่ยงานก่อสร้างรู้ไหมคะว่าคนไทยไม่ทำเพราะเป็นงานอะไรคะเป็นงานนั่งงานยืนงานแบกงานหามงานฉาบนั่งยองยองฉาบอยู่นั่นแหละก่ออิฐทีละก้อนก้อนขึ้นมาซึ่งมันเป็นงานที่เป็นงานยากสำหรับคนไทยคนไทยเราเรียนยืนคุมครับเป็นวิศวกรเป็นช่างโยธาเป็นอะไรเงี้ยอ่ากลายเป็นว่าตัวเองยกระดับขึ้นมาแล้วแล้วก็มาคุมงานก่อสร้างที่เขาก่อสร้างแทนเพราะงานก่อสร้างจึงเป็นงานที่ ให้แต่มีเงื่อนไขนะคะและอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นงานเกี่ยวกับการทำผ้าห่มการทำผ้าห่มจริงๆแม้การทำผ้าห่มหรือทำที่นอนเขาก็ให้ได้หรืองานทำมีดงานทำรองเท้าจริงๆเราก็ให้ต่างด้าวช่วยกันเย็บอยู่แล้วล่ะในโรงงานทั้งหมดมีไทยครึ่งหนึ่งต่างด้าวครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็มีงานอะไรคะงานในเรื่องของการทำหมวก ทำหมวกเนี่ยคือเขาก็ให้ทำได้เพราะอะไรอ่ะหมวกเมื่อก่อนเนี่ยคนไทยใส่แล้วมันมีปัญหานะคะเครื่องแต่งกายอีกนะเครื่องแต่งกายอีกเครื่องแต่งกายเห็นไหมคะในโรงงานต่างๆที่เย็บเสื้อผ้าแต่ละยี่ห้อเนี่ย คนต่างด้าวทั้งนั้นแหละค่ะเราไปดูเนี่ยเขาเย็บกันแข่งกันเลยเป็นสีเขียวสีแดงนะคะแล้วก็ในเงินของงานเครื่องปั้นดินเผาอย่างเช่นของราชบุรีปั้นโอ่งปั้นอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเขาจะเพียงได้แค่ผสมดินทำนวดดินนวดอะไรไว้ให้เราแต่เวลาที่ยกไปเผายกอะไรเงี้ยอันนี้คือของเขาแต่เมื่อไหร่ที่เราปั้นจนเป็นตูเป็นโอ่งเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยเราจะสงวนไว้แต่ตอนนี้เราให้นะคะ แต่ให้แบบมีเงื่อนไขเดี๋ยวเราจะรู้ว่าการมีเงื่อนไขคืออะไรบ้างมันจะไปอยู่ในบัญชีที่สี่เพราะเดิมแล้วเนี่ยเขาอยู่ในบัญชีที่สี่แล้วแต่เขาต้องเปลี่ยนมาเป็นบัญชีที่สามเปลี่ยนอย่างไรทำยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ